ลงทุนหลักหมื่นก็สามารถเปิดร้านทำสติกเกอร์ได้กับชุดเซ็ตพิมพ์สติกเกอร์ขนาดไซส์ A3 ภายในเซ็ตประกอบไปด้วยปรินเตอร์ Epson L1003 พร้อมกับน้ำหมึกกันน้ำ4สี สำหรับคุณสมบัติเครื่องปรินเตอร์ Epson L1003 รองรับการปริ้นงานได้ทั้ง A4 และ A3 มาพร้อมกับน้ำหมึกกันน้ำ 100 มิล 4 สี ในราคาเพียง 299 บาท ซึ่งสามารถพิมพ์งานได้ประมาณ 400-500 แผ่น รวมไปถึงเครื่องตัดไมโครคัตขนาด 30 เซน ซึ่งตัวนี้นะคะจะตัดงานได้ตรงและแม่นยำเพราะมีกล้อง CCD ในการอ่าน mark เครื่องตัดไมโครคัต 30 เซน รองรับระบบปฏิบัติการ Windows พร้อมสั่งตัดผ่าน USB หน้าจอเป็น LCD แบบสัมผัส